สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Eyes นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Eyes ผมยังไม่ให้ผมยังไม่ให้ผมยังไม่เคยเล่นให้ทุกคนดูเลยครับมาผมจะเล่นแบบรัวๆเลย วันนี้จะไปแบบเร็วๆเลยนะ เพื่อความรีบ ไม่งั้นโดนผีหลอกแน่ ต้องรีบมาทุกคนมันรีบจริง ไปดูห้องเปียโนก่อน โอเค แต่ เราต้อง แต่ว่ามันมีอีกไหมไม่มีอีก แป๊บเดียวก็ได้ห้า เข้าบ้าน เข้าห้องก่อน เฮ้ยหลอนอยู่นะ เกมนี้ถือว่ามันจะหลอนแต่ก็สนุกนะ ไม่ได้น่ากลัว มันลงไปละ ไงผมก็จะไม่มีวันลงไปแน่นอน ถ้าข้างบนโดดผมก็ต้องลงไปข้างล่างอ่ะ เจอทุกคน ผมจะหาให้หมดเลย นี่คือยา เริ่มมาแล้วบรรยากาศ ผีหลอกวิญญาณหลอน ได้สิบสองแล้วเนี่ยค่ะทุกคนภายในสองนาที ผมไม่กลัวในเกมเนี้ยมันผมเล่นจนชินละ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วทุกคนเนี่ย ผมจะมาเล่นโหมดยากนะมัน มันหลอนเกิน อีกมิติหนึ่ง เดี๋ยวมาเก็บกัน มาแล้วมาแล้วบรรยากาศ ต้องลงไปข้างล่าง โอเคมันลงไปที่ห้องกลางแล้ว ยังไงก็ต้องรีบลงไปก่อน เขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆ นี่มันก็พูดหลอนเกิน วิ่งเลย ลูกผี แล้วมันมา หลอนน่ะ ถ้าอยากแก้ไขเรื่องที่ลึกกว่าเดิม เฮ้ยอย่าหลอน อย่าหลอนมันน่ากลัวทุกคน เล่นแล้วมันหลอนอะ ครบละ วิ่งไม่ได้ บอกแค่นี้แหละว่าวิ่งไม่ได้ คำเดียวนี่แหละวิ่งเลยทุกคนไม่อยู่ละ จบ เออไม่นะไม่นะนั่นเธอจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่สถานที่ควรถูกทิ้งร้างที่ ทิ้งร้างนี่แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ทำไมผมยังรู้สึกได้ยินเสียงของเธอที่ร้องเรียกผม ผมจากเงามืดผมผมควรต้อง ควรทำยังไงต่อไป ก็ไม่ต้องอยู่